สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะ มาดูที่แบบฝึกหัด สี่จุดสาม ข้อหนึ่ง นนสูง หนึ่งจุดหก เมตร ในขณะที่เงาของตึกหลังหนึ่งยาว สิบห้า เมตร เขาวัดความยาวของเงาของเขาที่ทอดไปตามพื้นได้ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร จงหาความสูงของตึก ค่ะ จากโจทย์เรามาวาดภาพเพื่อที่จะให้ เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ อ่า ให้ตรงนี้เป็นตึกนะคะ ตึก เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ก็คือความสูงของตึกนะคะ ทีนี้ การมีเงาแสดงว่ามีพระอาทิตย์นะคะ ครูพรให้พระอาทิตย์ อยู่ฝั่งนี้ เงาของตึกก็จะทอดยาวมาฝั่งนี้นะคะ ซึ่งเงาของตึกทอดยาวมานะคะ สิบห้า เมตรนะคะ อ่า อีกคนหนึ่งก็คือนนท์นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือนนท์ นนท์สูง หนึ่งจุดหก เมตรนะคะ เงาของเขา ทอดยาวไป หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ หนึ่งจุดสอง เมตรกับ หนึ่งจุดหก นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น จากโจทย์นะคะ เขียน แผนภาพ ได้ ดังนี้นะคะ นั่นก็คือครูพรจะให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี แทนในส่วนของตึกนะคะ เอ บี ซี นะคะ ซึ่งความสูงเราไม่ทราบเราให้เป็น x นะคะ ความอ่างความยาวของเงาก็คือ บี ซี ให้เป็น สิบห้า นะคะ อ่า สามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะ สามเหลี่ยมรูปเล็ก สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ก็คือแทนในส่วนของนนนะคะ นนสูง หนึ่งจุดหก เมตรนะคะ เงาของนนยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ อ่ะ ทีนี้แสดงวิธีทำเลย ให้ เอ บี แทน ความสูง ของตึกซึ่งเท่ากับ x เมตรนั่นเองค่ะ ให้ บี ซี แทน ความยาว ของเงา ของตึก นะคะ ซึ่งเท่ากับ สิบห้า เมตร ให้ พี คิว แทน ความสูงของนนท์ ซึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดหก เมตร ให้ คิว อาร์ นะคะ แทน ความยาว ของ เงาของนนท์ ซึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เมตร อ่ะ เนื่องจาก มุม เอ บี ซี นะคะ มุม เอ บี ซี จะเท่ากับมุม พี คิว อาร์ ซึ่งเป็นมุมฉากนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากันคือ เก้าสิบ องศานะคะ ทีนี้ลำแสงนะคะ ลำแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยขนานกันนะคะ ทำให้มุมที่ ลำแสงทำกับพื้นดินมีขนาดเท่ากันนะคะ นั่นก็คือมุม เอ ซี บี คือมุมนี้นะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุม พี อาร์ คิว นะคะ จะได้ เอ ซี บี นะคะ เท่ากับมุม พี อาร์ คิว ด้วยนะคะ ทีนี้สุดท้ายนะคะ สุดท้ายมุมที่เหลือก็คือมุม บี เอ ซี นะคะ ก็จะเท่ากับมุม คิว พี อาร์ นะคะ เพราะอะไร เพราะมุมภายในรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เมื่อเขาเท่ากันสองมุมและ มุมที่สามเขาก็จะต้องเท่ากันด้วยนะคะ มุมภายในรูป สามเหลี่ยม รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ เมื่อเขาเท่ากันทั้งสามมุม เราจะได้สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะมุม มีขนาด เท่ากัน เป็นคู่คู่ สามคู่นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้อัตราส่วนความยาวด้านที่สมในกันเท่ากันนะคะ จะได้อัตราส่วนของด้าน เอ บี ต่อด้าน พี คิว นะคะ เท่ากับ อ่า อัตราส่วนของด้าน บี ซี ส่วนด้าน คิว อาร์ นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นแทนค่าได้เลย เอ บี เราไม่ทราบให้เป็น x นะคะ พี คิว คือ หนึ่งจุดหก นะคะ บี ซี ยาว สิบห้า นะคะ คิว อาร์ ก็คือ หนึ่งจุดสอง นะคะ ทีนี้หาค่า x ปกติเลย x เท่ากับ สิบห้า ส่วน หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดหก นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น x ของเราจะออกมาเป็น ยี่สิบ นะคะ ดังนั้น ความสูงของตึกเท่ากับ ยี่สิบ เมตร นะคะ ตอบได้เลย ยี่สิบ เมตร ค่ะ มาต่อกันที่ข้อสองเลยนะคะ ข้อสอง ปรินต้องการทราบความสูงของตึกหลังหนึ่ง จึงสร้างอุปกรณ์และสำรวจหาข้อมูลโดยตัดกระดาษแข็งเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังรูปนะคะ ก็คือสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ นะคะ และให้กระดาษแข็งนี้เล็งหาจุดยอดของตึก จุดยอดของตึกก็คือจุด S นี้นะคะ จากการสำรวจพบว่าความสูงจากเท้าถึงตา นี่เท้าถึงตาของปรินวัดได้ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ จุดที่ยืนเล็งอยู่ยอดดูยอดตึกนะคะ ห่างจากตึก ยี่สิบ เมตร อ่า ระยะทาง ยี่สิบ เมตร จงหาว่าตึกนี้สูงเท่าไหร่นะคะ เราไม่ทราบว่าตึกนี้สูงเท่าไหร่ เราให้เป็น x นะคะ แทนค่าเป็น x เมตรนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาหาคำตอบกันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ ให้ เอส ยู แทนความสูงของตึกนะคะ ซึ่งเท่ากับ อ่า นักเรียนมาดู เอส ยู นะคะ เอส ยู คือจากส่วนล่าง อ่า ถึงข้างบนยอดตึกนะคะ ซึ่งจะบวกกันได้จะเป็นส่วนสองส่วนที่ บวกกันก็คือ เอส ที บวก ที ยู นะคะ เพราะฉะนั้น จะได้เป็น เอส ที บวก ที ยู ซึ่ง เอส ที ของเราไม่ทราบค่าก็ให้เป็น x นะคะ ที ยู ก็คือความสูง จากพื้นถึงตาของปรินนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดห้า นะคะ หน่วยออกมาเป็นเมตรนะคะ อ่ะ ทีนี้ให้ พี ที นะคะ พี ที แทน ระยะห่าง ระหว่างปริน กับตึกนะคะ อ่า เท่ากับ ยี่สิบ เมตร อ่า ให้ ที ยู นะคะ ที ยู แทน ความสูง จากเท้า ถึง ตา ของปรินนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร อ่า อีกตัวหนึ่งก็คือ จะได้ว่า พี อาร์ นะคะ มีค่าเท่ากับ คิว อาร์ เท่ากับ สามสิบ เซนติเมตร อ่ะ นั่นก็คือนี่นะคะ พี อาร์ กับ คิว อาร์ นี่เราเท่ากับ สามสิบ เซน แต่นักเรียนดูหน่วยนะคะ หน่วยความสูงระยะห่างนะคะ ของตึกความสูงของปรินเนี่ยเขาใช้เป็นเมตร เพราะฉะนั้นเราจะทำหน่วยให้เป็นเมตรเหมือนกันนะคะ สามสิบ เซนติเมตรก็คือ เท่ากับนะคะ ศูนย์จุดสาม เมตรนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้มาพิจารณามุมของสามเหลี่ยมนะคะ เนื่องจาก มุม พี อาร์ คิว นะคะ เท่ากับ พี ที เอส เท่ากับ เก้าสิบ องศา นักเรียนดูนะคะ มุม พี อาร์ คิว นะคะ จะเท่ากับ พี ที พี ที เอส นะคะ ก็คือ เก้าสิบ องศา นะคะ อ่า และเราก็จะได้ว่า คิว พี อาร์ นะคะ คิว พี อาร์ ของเราเนี่ย เท่ากับ เอส พี ที นะคะ เพราะเป็น P เนี่ย มุม P เป็นมุมร่วมนะคะ อ่า มุมร่วมก็คือมุมที่ใช้ร่วมกัน นักเรียนดูนะ นี่มุม P อยู่ตรงนี้ คิว พี อาร์ นะคะ เอส พี ที นะคะ ก็คือมุม P เป็นมุมร่วม สุดท้าย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เลยนะคะ เราจะได้ มุม พี คิว อาร์ พี คิว อาร์ เนี่ย เท่ากับมุม พี เอส ที เพราะอะไรคะ เพราะขนาดของมุม ขนาดของมุม ภายใน รูปสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันได้เท่าไหร่คะ รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เพราะเขาเท่ากันสองมุมแล้วนะคะ อ่า มีมุมนี้นะคะ เท่ากับมุมนี้เป็นมุมร่วม มุม R เท่ากับมุม T เพราะเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นมุม Q เท่ากับมุม S นะคะ เพราะเป็นมุมที่เหลือ ซึ่งสองมุมเท่ากันและมุมที่สามก็จะต้องเท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะได้สามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นยังไงกันคะ คล้ายกันสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ นะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยม พี เอส ที นะคะ เพราะอะไรคะ มีมุมที่มีขนาดเท่ากัน เป็นคู่คู่สามคู่อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ อัตราส่วนด้านที่สมในกันคือด้าน พี อาร์ ส่วนด้าน พี ที นะคะ เท่ากับ อัตราส่วนของด้าน คิว อาร์ ส่วนด้าน เอส ที นะคะ แทนค่าลงไปเลยนะคะ พี อาร์ ยาว ศูนย์จุดสาม นะคะ พี ที ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ คิว อาร์ ก็คือ ศูนย์จุดสาม เอส ที ก็คือ x นะคะ การหาค่า x เมื่อ x อยู่ข้างล่างนะคะ คูณให้ x ขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ ศูนย์จุดสาม ส่วน ยี่สิบ คูณด้วย x นะคะ คูณ x เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะคะ ทีนี้ x ของเราก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม คูณนะคะ กับเศษเป็นส่วนไปคูณอีกฝั่งหนึ่งก็คือคูณด้วย ยี่สิบ ส่วน ศูนย์จุดสาม นะคะ เพราะฉะนั้น x ของเราเท่ากับ อ่า ตัดทอนได้นะคะ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ศูนย์จุดสามหนึ่ง เพราะฉะนั้น x ของเรามีค่าเป็น ยี่สิบ เมตรนะคะ นั่นคือ ตึกของเราจะสูงนะคะ แต่ตึกของเราตอบ x เลยเท่ากับ ยี่สิบ เลยใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะตึกของเราเนี่ย เอส ที ที่เราหาได้ คือความสูงจากตาของปรินไปถึงยอดตึก เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาบวกจาก อ่า ความสูงจากเท้าถึงตาของปรินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าตึกสูงนะคะ ยี่สิบบวก หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เมตรนะคะ อ่า ตอบได้เลย ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เมตร อ่ะ ค่ะ มาต่อที่ข้อสามกันเลยนะคะ ข้อสามจากรูปจงหาความกว้างของเหวระหว่างจุด P และจุด R นักเรียนดูนะ จุด P และจุด R เราไม่ทราบว่ามีขนาดเท่าไหร่ เราแทนค่าด้วย x นะคะ อ่ะ จากโจทย์ เราก็จะได้ว่า อ่ะ ให้ พี อาร์ ให้ พี อาร์ แทน ความกว้าง ของเหวนะคะ ซึ่งเท่ากับ x เมตร อ่า เนื่องจาก มุม L M N นะคะ L M N เท่ากับมุม P R N เพราะอะไรคะ เพราะเขาเป็นมุมฉากนะคะ L M N นะคะ กับ P R N นะคะ และมุม L N M เท่ากับมุม P N R เพราะอะไรคะข้อนี้ เพราะเมื่อมีเส้นตรงสองเส้นเนี่ย เส้นตรงเนี่ย พี แอล กับ เอ็ม อาร์ มาตัดกันนะคะ จะทำให้มุมตรงข้าม นี่เขาเรียกว่ามุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะ เพราะเป็นมุมตรงข้ามนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะได้สุดท้ายแล้วเราจะได้อะไรคะ มุม เอ็ม แอล เอ็น เท่ากับมุม อาร์ พี เอ็น เพราะอะไรคะ เพราะมุมภายในนะคะ มุมภายในรูปสามเหลี่ยม รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เนื่องจากสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยมีสองมุมนะคะ มีสองมุมที่มีขนาดเท่ากันแล้ว มุมที่สามนะคะ มุมที่สามเขาก็เลยมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่า สามเหลี่ยม แอล เอ็ม เอ็น คล้ายกับสามเหลี่ยม พี อาร์ เอ็น เพราะอะไรคะ มุมที่มีขนาดเท่ากัน เป็นคู่คู่สามคู่นะคะ อ่า เราก็จะได้อัตราส่วนด้านที่สมในกันเท่ากันนะคะ จะได้ด้าน แอล เอ็ม นะคะ ส่วนด้าน พี อาร์ นะคะ เท่ากับด้าน เอ็ม เอ็น นะคะ ส่วนด้าน อาร์ เอ็น นะคะ แทนค่าลงไปเลยนะคะ แอล เอ็ม ยาว ยี่สิบห้า นะคะ พี อาร์ เราไม่ทราบก็คือ x นั่นเองนะคะ อ่า เอ็ม เอ็น ยาว สามสิบ นะคะ อาร์ เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้น x อยู่ข้างล่างนะคะ ย้าย x ขึ้นไปคูณฝั่งนึงก่อนนะคะ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ คูณกับ x นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น x ของเรา ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย สามสิบ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น x ของเรานะคะ ตัดทอนได้ สามสิบ หนึ่ง สามสิบ สามสิบ คูณ สี่ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเหลือเป็น ยี่สิบห้า คูณ สี่ ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้น นั่นคือ ความกว้าง ของเหว เท่ากับ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ตอบได้เลย อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูพรจะให้นักเรียนทำข้อสี่นะคะ ข้อสี่หนึ่งข้อ อ่า จากความรู้นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ย จากความรู้ที่เราเรียนมานะคะ สามเหลี่ยมสองรูปจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่ๆสามคู่นะคะ แล้วก็อัตราส่วนของด้านที่สมในกันเท่ากันทุกคู่นะคะ อ่า เราใช้ความรู้มาหานะคะ ทีนี้ ครูพรก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ